ถวายความเคารพนอบน้อมแด่คุณพระศรีรัตนตรัย และพระเดชพระคุณหลวงพ่อแก้ววัดเครือวัลย์ ด้วยความเคารพอย่างสูง สำหรับรายการส่องพระส่องธรรมนำสุขวันนี้ ขอนำเสนอพระปิดตาหลวงพ่อแก้ววัดเครือวัลย์ พิมพ์กลาง เนื้อผงจุ่มรัก ปิดทอง พิมพ์นี้เป็นพิมพ์กลาง เมื่อวานที่ได้รายไปก็คือพิมพ์เล็ก แต่เป็นลักษณะ พระปิดตาเนื้อผงจุ่มรักเหมือนกัน แต่องค์นี้ปิดทอง ด้านหลังก็จะเป็นหลังแบบ ที่ ท่านได้เห็นอยู่นี้ คือการที่ ได้นำพระปิดตา มาจุ่มรัก และในขณะที่รักยังหมาดอยู่ก็เอาทองปิดไป แล้วก็ โรยด้วยผงพุทธคุณ ทับอีกครั้งหนึ่ง ซึ่ง ทองที่ปิดอยู่นี้ ก็จะมีความเก่า บางส่วนก็หลุดร่อนไปบ้าง บางส่วนก็ยังติดอยู่ นะ แล้วก็ รัก ก็จะมีความเหี่ยวย่น ไปตามกาลเวลา นะ ที่ท่านเห็นอยู่นี้ด้านหลังจะมีความเหี่ยวย่นอย่างชัดเจน และ เห็นผงที่โรย อยู่ภายนอกได้อย่างชัดเจน นี่คือพระปิดตาที่เป็นหนึ่งในเบญจภาคี พระปิดตาเนื้อผงที่มี ความนิยมเป็นระดับสูงๆของ นักสะสมพระเครื่องเป็นอย่างยิ่ง ส่วน ปริศนาธรรมวันนี้ ขอนำเสนอเรื่อง จงดำรงชีวิตด้วยความไม่ประมาท อย่าง พระเดชพระคุณหลวงพ่อท่าน ดำรงชีวิตด้วยความไม่ประมาท คือ ท่านได้ แสดงให้เห็นถึง ท่านได้สำรวมตาหูจมูกลิ้นกาย และ ทำสมาธิให้เกิดขึ้น สร้างบุญสร้างบารมีให้เกิดขึ้น เพื่อเป็นเสบียงในการเดินทางไปสู่พระนิพพาน อันเป็นแดนพ้นทุกข์ของเราท่านทั้งหลาย สืบต่อไปเทอญนิพพานปัจจโยโห